แล้วเรายังมีโฮมสเตย์ที่บ้านกิ่วแลน้อยค่ะ พักได้ประมาณ 10 คน พร้อมกับอาหารเช้าเจ้า
ที่นี่ไงคะที่บอกว่าจะพามา วัดกิ่วแลน้อยค่ะ
อ๋อครับวัดกิ่วแลน้อย
ใช่ค่ะ
วัดกิ่วแลน้อยบ้านเฮานี่นะครับ เป็นวัดที่ดั้งเดิมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบรรดาพี่น้องประชาชนบ้านเฮานับถือศาสนาพุทธ 100% ทำคำสั่งสอนของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน
อ๋อ นี่อะไรฮะเนี่ย
กลองมองเซิงค่ะ
อ๋อแปลว่าอะไรครับ
มองก็หมายถึงคล้องแบบนี้นะคะ แล้วก็เซิงเนี่ยหมายถึงว่าการเอามารวมกัน มองเซิงก็คือค้องที่รวมกัน
เขาจะเล่นเทศกาลไหนยังไงครับ
วันนี้พิเศษมากค่ะเขามาต้อนรับเราส่วนใหญ่เขาจะเล่นตามเทศกาลต่างๆอะไรเงี้ยค่ะงานบุญงานบวชงานปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
เป็นพวกงานวัดงานเฉลิมฉลองอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฉันจะพาไปดูกิจกรรมของคนที่นี่นะคะ
อ๋อได้ครับ ไปดูอะไรเหรอครับ
ตามมาเถอะค่ะเดี๋ยวก็รู้
กลุ่มเกษตรรายย่อยบ้านกิ่วแลน้อย เป็นการรวมกลุ่มของชาวบ้านที่ร่วมกันเพาะเลี้ยงจิ้งหรีด โดยส่วนใหญ่จิ้งหรีดที่ชาวบ้านเพาะเลี้ยง จะใช้ระยะเวลาประมาณ 35-40 วัน จึงสามารถจับนำออกไปจำหน่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เสริมแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชน
เมื่อกี้ตรงนี้ก็เป็นสวนลำไยนะคะ
อ๋อครับ โห กว้างใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย เนอะ อุ้ย เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวครับนี่อะไรครับเนี่ย
เป็นไงบ้างครับผู้กำกับ ผมกับพ่อพอจะแสดงหนังบู๊ได้ไหมครับ ไอติ้งของพ่อเป็นไงบ้างครับได้ไหมครับเนี่ย
โอ้โห นี่ลงทุนหนักเลยนะครับเนี่ย
ไอ้อย่างสู่เขาทำรายการนี้อย่างกันนะ
ก็มา acting คือผู้กำกับพอนะแก
โอ้ acting เป็นคาวบอย
คาวบอย
มกอิงไปได้พอก็เงี้ยได้มกเป็นคาวบอยคาวบอยเนี่ยนะสู่เขาไม่เป็นผีบ้าที่อื่นนะก็ ว่ากำลังจะเงียบการเนี่ย ไม่ต้องไปฟังกำมันผีบ้าไอ้พวกเนี่ย เดี๋ยวเจอกันหลายเตื้อแล้วไอ้พวกเนี่ยมันต้องไปฟังกำเขา
อีกไม่นาน วันนั้นจะมาถึง วันที่เรา
พร้อมพร้อมพร้อม ไปล้างรถ150
ขอบคุณมากนะครับนะฮะโอ้โหสนุกมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
แม่ก็อยากฝากความสำคัญของการแกะสลักการฝีมือเนาะ
ก็เชิญบรรดาท่านทั้งหลายลองเข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตของหมู่บ้านกิ่วแลน้อยครับ
ที่เราได้เจอกันมีเธอกับฉันแอวกันไปทุกที่ อยากจะบอกสวัสดีเชียงใหม่ I miss you อยากจะบอกสวัสดีเชียงใหม่ I miss you.